เรียบร้อยปึ๊กเขาให้ เปิดเกมเช้าโอ้โหโอ้โหโอ้โหหมุนอย่างนี้เลยเหรอไม่คิดว่าจะได้เร็วขนาดนี้ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมอยู่กับต้อมนะ โอ้เดินมายังเหนื่อยเลย เดินมาจากตรงนู้นนั่นนะ เดินมาแค่นี้แม่งเหนื่อยละจะไหวไหมเนี่ย ก็วันนี้อยู่คลองใกล้ๆบ้านนะ ก็จะเดินอ้อมแม่งจนยาวจนไปสู่นู่นเลย เดินอย่างเดียวเลย ผลจะเป็นยังไงฝากติดตามด้วยนะเพราะว่าไปตกปลาเนี่ยออกมาหลายรอบมาก หลังจากไม่ได้ตกมา 3-4 เดือนนะ ออกตกปลามา 4-5 รอบแล้วไม่ได้สักตัวเลย ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับอะไรไม่รู้ว่ามันไปแกนไปคืดอะไรหรือเปล่านะฮะวันนี้เดี๋ยวมาลองดู จากหมายแล้วก็ลงตียากเอาเรื่องอยู่เดี๋ยวใช้กบยางอย่างเดียวนะ แต่ถ้าตรงไหนสวยๆอาจจะเปลี่ยนเป็นหนอนยางนะถ้ามีเวลา ตอนนี้ก็ กี่โมงแล้วเนี่ย 6:30 นะครับวันนี้อากาศเย็นนะ มาลุ้นกันว่าจะได้ไหมกับหมายนี้ โอ้ย เหนื่อยเหนื่อยเดินไปลุยเหยื่อที่จะใช้ในวันนี้ ตัวนี้เลยแล้วกันสีดำๆยาวๆ เผื่อมีลุ้น หมายสวยอยู่เด้อ ว่าไป เฮ้ พร้อมโอ้โหโอ้โห ปลาช่อนมาวะ ทำไมมันลงไปอย่างนั้นนะ ตียัดตียัด เฮ้ย คนตกปลาไม่เป็นแล้วกันเนี่ย เนี่ยโคตรเกลียดเลยไอ้มายาลาบมายาเลิบเนี่ย มันติดแล้วมันแบบ มีหนามอีกอะ ปากท่อนะ คิดว่าไม่เจอแดดแล้วเนี่ยเลยไม่เอาอันนั้นมา อะไรนะเลนกันแดด นั่งเจอเต็มๆเลย ไม่รู้จะตีแนวไหนเลยฮะ เรียบร้อยปึ๊บเขาให้ เปิดเกมเช้าโอ้โหโอ้โหโอ้โหหมุนอย่างนี้เลยเหรอ ไม่คิดว่าจะได้เร็วขนาดนี้ ไม่คิดว่าจะได้เร็วขนาดนี้ ได้แบกปลาไกลฮะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ ทำบาปขึ้นวันแรก ไปกันเถอะไปกันเถอะ สวยสวย สวยที่สุดเลย ตามหรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ย เยอะนะว่าไป อยากให้ดูจิบนะเยอะนะ เราไปอยู่หน้าท่อไหม ลงได้เปล่าอันตรายหรือเปล่า เสียวนะ ร้อยตึกเขาให้ตึกเขาให้เฮ้ย แม่งเต็มมาดิแถวเนี้ยสองซ้ำเฮ้ย ไปจุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอ้โห ตัวที่สอง อ๋อ ก็รู้แล้ว ปลาน้ำท่วม มันเจียวอย่างนี้นี่เอง ไปไหนละไปไหนละ โอ้โห อันนี้ยังเดินไม่ถึงไหนเลยนะเนี่ย กูว่าได้หากระชังมาใหม่แล้วแหละ ไม่น่าพอกระชังเนี่ย อังคารนี้ อังคารนี้ อังคารนี้จะไปไหนได้ล่ะ ตาม โอ้ยตามมาถึงนี่เลย เรียบร้อยติดแล้ว เยอะเลยนะเนี่ย กูก็ไปตีที่อื่นตั้งนาน แล้ววันนี้แม่ง หมุนนุ่มแล้วด้วย เรียบร้อย โอ้คายว่ะ ไอ้ลูกช่างยัด โอ้ยโอ้ย โอ้ไม่ถึง นี่ก็ไม่ถึง ไม่ถึงก็ไม่กินใช่ไหมมึงอ่ะ เฮ้ย เรียบร้อยฮะ โอ้ ไม่โดน เรียบร้อยฮะ ตัวไม่เล็กนะครับผมไม่เล็กนะครับ แต่ว่ามึงกัดไม่โดนนะครับ บอกแล้วตีไม่ถึงไม่กัดไม่ไล่ หมุนมาอย่างช้ากัดไม่โดน กูละปวดเหตุเลย นั่นไง แล้วก็มาจิบนี่ แล้วก็ เห็นกูแล้วดิ พลาดแล้ว ตอนนี้ก็ยัง2แต้มอยู่นะครับ เป็นแต้มที่เร็วก็จริงแต่ว่า ค้างอยู่ตรงนี้นานเลยครับ ตอนนี้จากพื้นที่ที่จะเดิน 100% น่าจะได้ประมาณสัก 20% อยู่เลยฮะ เดินยาวครับผมไปลุยกันต่อครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกบยางนะครับผม ตรงนี้จะตีดีไหมเนี่ยเฮ้ย มีขอบมีขอบ ชึบ แถวนี้นะไม่น่ามีตัวนะเนี่ย เพราะตีอยู่นานแล้วไม่เห็นมันกัดแกดอะไรสักอย่าง นั่นไง มันไม่น่ามีตัวก็จริงฮะแต่เห็นมันได้ลูกปลาแล้วฮะ ตกลงมาฮะ ไปกันเถอะ ตียากฮะเหลี่ยมไม่สวย ไอ้ยา ตรงนี้น่าจะสวยกว่า ไปลุยกันต่อนะครับผม หลังจากที่พักเหนื่อยนะแล้วก็เปลี่ยนชุดสายหน้าเป็นเท็กซัสริกนะ เล่นปากท่อเหมือนเดิมสรุปก็คือเดินเอาปลา2ตัวตอนปากท่อเกมเร็วนะเดินอ้อม1รอบฮะ แล้วก็กลับมาปากท่อเหมือนเดิมไม่รู้จะได้หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆปากท่อเยอะจัดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยววันหน้าจะเป็นเท็กซัสล้วนเนาะวันนี้เป็นลูกผสมไปก่อนเนาะกบยางกับหนอนยางนะไปลุยกันเลย จะเข้าเบาๆหน่อยแล้วกันเนาะ แต่แดดแน่ๆ แต่ไม่น่าจะส่องตาละ ลุยกันเบาๆ นี่ฮะ หยอดไปก่อนตรงนี้ เช็คซัด สีดำไม่มี เอาสีนี้ไปก่อน โดนโห เร็วด้วยไปแล้วฮะไปแล้วฮะ ไม้เดียวไม้เดียวโดนเลยไม้เลขด้วย <laughs> ไง หนอนยางมันแจ๋วไหม กูอยู่นี่ก็ได้ตอนเช้ากูจะเดินให้เหนื่อยทำไมแม่งรอบนึง เดินไกลเหมือนกันนะ เป็นหนอนยางเมื่อเช้านี่โดนหลายตัวข้อดีของหนอนยางคือมันน่าจะกินง่ายกว่ากบยางอะ กบยางมันผิวน้ำใช่ไหม มันก็ต้องหาจังหวะมากัด แต่ถ้า ใต้น้ำอะคือมันว่ายตามอะยังไงมันก็สวบแม่น ได้แล้วก็พูดจังนะ สรุปก็3ตัวนะฮะ เดินเหนื่อยเปล่าเลย เดินแม่งนี่ไปนู่นอ้อมมานี่ได้ที่เดิม เดี๋ยวเล่นหนอนดีกว่าพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเล่นหนอนกันนะครับผม วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฝากกดติดตามให้กันด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ EP ต่อไปครับผมสวัสดีครับ บ๊าย